หุ้นส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ยผิดรัฐธรรมนูญ และหนีไม่พ้น คนที่จะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่ง และทางอาญานะครับหนีไม่พ้นคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของคลิปลับนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการฮั้วสวนะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าสวคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเดินหน้าคลิปลับก็โผล่ขึ้นมา
แล้วทีนี้อย่างนี้ว่า คนที่นัดเนี่ย คือใครบอกได้ไหม คนที่นัดวันที่7อ่ะ
จำไม่ได้ครับ คือเจ้าหน้าที่รับก็ขึ้นมารับแจกให้ตามชื่อตามชื่อตามชื่อเสร็จมาผมว่าจำไม่ได้ แต่ทีนี้มาก็เลยวันที่7มา
อืม
พบกันอีกนะว่าเพื่อที่จะ พูดคุยกันก่อนแล้วก็ มันเป็นจริงขนาดนั้นเชียวหรือ
แล้วทีนี้เขาชี้เป้านี่เขาชี้เป้ายังไง
แต่ก็ไปตามนั้นแหละครับ การชี้เป้าก็โดยทั่วไปก็คือก็จะนัดเป็นกลุ่มมาว่ากลุ่มนี้จะควร ต้องมากี่คนกลุ่มไหน5คนก็เข้าไปได้เลยรอบแรก กลุ่มไหนที่มันเกินกว่า5ก็ต้องคัดกรองก่อนเข้าไปรอบ2ก็เข้าคัดกรอง
อืม ค่ะ อืมแล้วแจกเงินนี่ใครเป็นคนแจก
ก็ ไม่รู้จักแต่ว่าเขานั่งอยู่ตรงนั้นผู้ชายผม
ผู้ชายผม
คือก็ไม่ได้แนะนำว่าเป็นใคร
อ๋อ
ครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าให้เป็นอย่างนั้นทำอย่างนี้นะเอากลุ่มนี้ คนนี้ควรจะต้องเลือกตามอักษรใดอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ แล้ว มีเจ้าหน้าที่ของพัฒนาชุมชนด้วยไหม
ผมไม่รู้จักใครเลยเพราะว่าผมรุ่นใหม่เนี่ยผมรู้จักแต่สมัยนี่แหละครับเพราะเขาออกอำเภอบ่อยแต่ครั้งนี้มาเนี่ยไม่รู้เป็นใครบ้างแต่ว่าเขาก็บอกว่า ให้เปิดดูในสว
ค่ะ
3นะดูในชื่อของท่านว่า มีอักษรใดกำกับ ท่านก็จะต้อง เลือกลงในอักษรนั้นแหละ นี่มันมีโน้ตตรงนี้มา
มันถูกระบุ
ผมเลยเอะใจทำไมถึงขนาดนี้โอ้เราเข้ามาแต่ผมคิดว่า ผมมีปณิธานว่า ผมไม่ตกเป็นปีร่างใครเพราะเรื่องอย่างนี้ผมไม่เคยตกไม่เคยเห็นด้วยเลยกับพวกข้าราชการทำแบบนี้แต่พอไปเห็นครั้งนี้มาผมหดหู่กันมาก
นั่นแหละแล้ว
ก็ทนฟังไป
วันนี้ 13:30 นจะนัดคุยกันท่านอยากจะได้เงิน100,000ไหม รางวัลนำจับอ่ะกันไว้เป็นพยานจะไม่เปิดเผยชื่อจะไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่ขอแบ่งแม้แต่บาทเดียว ในฐานะที่ท่านเป็นคณะทำงานเฝ้าระวังสตรอง
ครับนั่นแหละครับผมตระหนักอยู่ในข้อนี้อยู่คือผม
คุ้มครองสิทธิ์
ไม่อยากให้มันเกิดแต่เข้าลึกไปปั๊บเข้าใจตอนนี้มามันเกิดความรู้สึกที่มันแย้งในความรู้สึก วันที่ไปบ้านคุณจ๋าวันนั้นคือ ผมก็คิดว่าคุณจ๋าก็อาจจะรู้แล้วมั้งว่าเราสมัครด้วยวิธีใดนะครับมันก็มีคนให้ค่าสมัครมา
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้ก็ ดูแล take care ทุกอย่าง ก็
อืม
ผ่านมาด้วยดีคิดว่าจบแค่นั้น
ค่ะ
แต่ก็คิดกับว่าถ้าเรา เข้าคูหาเมื่อไรเราก็จะเลือกเฉพาะคนที่เราคุยกันไว้รอบนอกแต่มันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
พอวันที่7ถึงให้ไปฟังเราก็ไม่รู้ไปฟังเรื่องอะไรอีกพอปรากฏว่าไปถึงได้สู้รู้ว่าอ๋อกำหนดให้เราเลือกตามอักษรที่เขียนไว้
อืม
คนนี้เลือกอักษรนั้นอักษรนี้ซึ่งแทนสี
อืม อาจารย์พอจะมาให้ข้อมูลได้ไหม วันนี้นัดคุยกัน 13:30
นี่ไว้ ต้อง ถามแม่บ้านกันเพราะว่าเห็นว่าเขาจะไปไหนไม่รู้เนี่ย
คืออย่างน้
จะไปดูนา
อยที่สุดเนี่ยอาจารย์ได้ชื่อว่าเป็นคณะทำงานที่ทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นคณะทำงานเฝ้าระวังการทุจริตหรือคณะทำงานสตรอง หรือคณะทำงานคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยมันเป็นหน้าที่
ครับ
แต่ที่นอกเหนือจากหน้าที่คือรางวัลนำจับเนี่ย โอกาสที่อาจารย์จะเข้าไปถึงข้างบนเนี่ยเลิกคิดเลยเพราะว่าข้างบนเขาก็วางตัวกันหมดแล้ว
ใช่ว่าเข้าใจอยู่แต่พอสัมผัสขึ้นมาเนี่ยผมแกบอกว่าสมัครสวเนี่ยไอ้เงินตัวเองผมก็คิดมีสมัครได้อยู่แต่มันไม่ใส่ใจไม่อะไรแต่ไปมาไปมาก็เลยทำไมก็เป็นอย่างนี้ก็ลองดูไหมล่ะมีคนออกก็สมัครให้พอผมไปขึ้นมาปั๊บ
เขา
ก็เลยเอาอย่างนั้นเข้าทำเสือดูจับมืออาจารย์โกศิษฐ์ก็ไปดู
แล้วคนละ
ซิพวกเราช่วยกันดูเรา
4,700 นี่ได้จริงไหม
ก็ได้
อืม
ก็พูดตรงๆได้ผมก็ต้อนรับเงินให้เอาผมก็เอาผมไม่ปฏิเสธเงิน
ทำไมที่อื่น ทำไม ที่อื่นทำไมที่อื่นเขาได้5,000
ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบไม่รู้จะหักรถอะไรก่อนไม่รู้ 4,700 แล้วก็
อ๋อ
1,000 อีกเมื่อวาน
ผู้ประสานงานหักหัวคิวหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ทราบก็ไม่ได้ไต่ถามอะไร
อืม อืม แล้วค่าสมัครออกให้นอกเหนือจาก4,700
ก็มีแค่นั้นแหละครับแล้วเราจัดการเองทั้งค่าถ่ายรูปค่าเดินทางค่าอะไรของเราหมดทุกอย่างเป็นเสร็จ
อืม อาจารย์โคสิตก็
นี่คือเล็กๆคือ
จะอาจารย์โคสิตก็ได้เหมือนได้รับการประสานเหมือนกัน
ก็เหมือนกันว่าไปด้วยกันว่าผม จึงว่างั้นเราช่วยกันเพราะเราผมก็เป็นที่ปรึกษาของนาตากิตากระตรึม ก็เลยเอาเราลองดูที่เผื่อเราคงกันไปมาแต่เราคงอยากแค่รอบจังหวัดเราคงจะจบแล้วแหละแต่เพื่อให้รู้ว่าเราได้เข้านี้
ค่ะ อืม
แต่พอไปแล้วทีนี้มันไม่ใช่เลยตั้งแต่เริ่มที่ไปรับสว3ครับโอ้โหมันไม่ใช่แล้วล่ะ
อืมอืม
อย่างนี้เลยเราจึงคุยไปพอดีคุณจ๋านัดว่าไปคุยบ้างคุณจ๋าไปเรื่องข้าวเรื่องอะไรไปก็ พอมีส่วนปลีกย่อยนี้แต่ก็ยัง
ค่ะ
พูดตรงๆว่ายังไม่กล้าบอกยังไม่กล้าพูดจะไปดูก่อนแต่บอกว่าพวกเรายังไงก็ตามเมื่อเข้าคูหาและสิทธิเป็นของเราเราไม่เลือกตามโผผมบอกแค่นั้นแหละ
อืม
ไปเห็นโอ้คำนวณมาลึกซึ้งเลยแบบนี้แหละ
แล้ว เขาจะรู้ไหมว่าเราไม่เลือกเขาอ่ะ
เขาพูดว่า น้องเขาถามเขาบอกว่า ก็ตามนี้แต่ถ้าท่านไม่เลือกก็เป็นสิทธิ์ของท่านผมไม่ว่าอะไรไม่ได้หรอกพูดอ่อยๆอยู่เหมือนกัน
อืม แล้วเงินนี่เป็นเงินของใครพอรู้ไหม
ผมไม่ทราบครับไม่ทราบ แต่ว่าส่วน1,000นี้น้องเขาก็มีกล่องก็จ่ายให้ทีละคนทีละคนที่ไปหรือทั้งทีม ที่ไปฟัง
อ๋อ ค่ะ ไอตอน 4,700เนี่ยใครเป็นคนจ่าย
ไม่ทราบความ นะฮะ
ไอ4,700นี่ใครเป็นคนจ่ายค่าสมัครกับ4,700
ผมไม่ทราบที่มาของเงินเลยนะครับ
ไม่คนที่มาส่งให้อาจารย์น่ะ เรารับจากใครอ่ะ รู้จักไหมคะ ฮัลโหล
ครับผม
ค่ะ คนที่เป็นคนถือเงินมาให้อาจารย์เนี่ยเป็นใครพอรู้ไหม
แล้วก็เป็นคนที่รู้จักมักคุ้นนั่นแหละครับ
อืม โอเค
ซึ่ง
ซึ่งอะไรคะ
ขอพักไว้ก่อนตรงนี้
ค่ะค่ะ
ครับเดี๋ยวเราคุยกันเขา
โอเค
รู้จักมักคุ้นรู้จักดี
โอเคโอเค ขอบคุณค่ะอาจารย์ ยังไงเราต้องรักษาบ้านรักษาเมืองนะคะ เราจะไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะ จ๋ามั่นใจในตัวอาจารย์มากถึงได้เชิญมาเป็นคณะทำงานก็เชื่อว่าอาจารย์จะเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีคนสุรินทร์เนาะ
ครับ
ครับโอเคแล้วค่อยหาโอกาสคุยกันใหม่ ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างนี้ครับ
ขออนุญาตทางผู้ร้องนะ
ขอ
อันนี้ก็นิดหนึ่งมันก็เป็นประโยชน์ก่อนเข้าบุรีรัมย์พยานมาจากไหน
ท่านครับท่าน ครับท่าน เช็คได้เลยครับเดี๋ยวผมเช็คให้
อันนี้ต้องจำได้นะถ้าจำไม่ได้อีกไม่รู้เรื่องแล้วคนรถพาไปนครศรีธรรมราชแน่
โอ้โห
ก่อนที่จะเข้าบุรีรัมย์เช้านั้นพยานออกจากจุดไหน
ผมจำไม่ได้จริงๆเวลาผมหาเสียงท่านต้องเข้าใจฮะ
จริงๆ
เวลาหาเสียงเนี่ยเวลาผมไปทำงาน
ไม่ใช่เดี๋ยวพอ8 โมงเราอยู่บุรีรัมย์เลยเงี้ยเหร
รู้สึกว่าคืนนั้นน่าจะนอนที่บุรีรัมย์ละมั้งครับ
อ นอนบุรีรัมย์ก็บอกว่าอาจจะนอนบุรีรัมย์
ถ้าผมจำไม่ผิด ประมาณนั้นผมไม่แน่ใจผมไม่กล้ายืนยันผมจำไม่ได้ แต่ผมเช็คให้ท่านได้ มีหลักฐานแน่นอนว่าผมไปที่ไหนมาเพราะเวทีปราศัยเนี่ยมันชัดเจนกำหนดเวทีปราศัยที่นอนเนี่ยมันชัดเจนหมด นะครับถามผมวันนี้ว่าคืนนั้นนอนที่ไหนผมจำไม่ได้แน่ๆ แต่มีหลักฐานยืนยันได้แน่ถ้าท่านให้เวลาผมถ้าท่านอยากรู้เดี๋ยวผมไปเตรียมให้ได้ ตารางการหาเสียงตารางการปราศัยของผมมีคนแต่ละครั้งเข้าไปฟังเป็นร้อย นะครับมีคนถ่ายรูปแน่นอนมีคนถ่ายคลิปวิดีโอแน่นอน
แต่ได้ขออนุญาตเอ๊ะมันไปบุรีรัมย์วันที่8มันก็ต้องรู้คร่าวๆว่าก่อนอยู่บุรีรัมย์วันที่7มันอยู่ที่ไหน
นะครับ ท่านครับ
มันไม่น่าจะถึงขนาดลืมนะ
ท่านครับ ผมไปหาเสียงกี่จังหวัดนะครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
เอาอย่างผมไปสุราษฎร์วันที่8 อย่างเงี้ย ผมก็ต้องรู้ว่าวันที่7แต่ผมอยู่กรุงเทพผมบินไปอย่างเงี้ยมัน
ใช่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าท่านไม่ได้ไปบ่อยเท่าผมช่วงนั้นเนี่ย
ผมว่าจะไม่รู้เลยไม่ได้ ฮะ
ผมไปหาเสียงแทบจะทุกวันวันหนึ่งผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเช้าอยู่ที่ไหนวันหนึ่งไปปราศัย7เวที ปราศัย7เวทีอำเภอนี้ทีข้ามจังหวัดบางวันไป5จังหวัด นะครับ บางวันไป5จังหวัด นะครับ
เพราะเราคำถามที่ผู้ร้องถามก็ไม่ได้ซับซ้อนนะ
ใช่ครับผมเรียนว่า
มันเป็นเหตุการณ์กว้างๆว่า
ใช่
คือเขาจริงเนี่ยคุณธรรับได้วันที่8ตอนช่วงเช้าอยู่บุรีรัมย์
ผม แน่นอนแน่นอนมีคลิปชัดเจนใช่
แน่นอน เพราะว่ามันคลิปชัดเจนหาเสียงหาเสริงพูดในที่ประชุมหมู่บ้านเวิร์นอันนี้ก็ปฏิเสธเขาไม่ได้เลยนะ
ใช่ใช่ครับ แน่นอนใช่ครับ ใช่ครับแน่นอน
เขาเพียงแต่ถามสั้นว่าแล้วก่อนวันนั้นน่ะไปอยู่ก่อนจะเข้าบุรีรัมย์มันอยู่ที่ไหนมันต้อง
โอ้โหผมจำไม่ได้
มีที่มาที่ไปคนเราอยู่ดีไปโดดโผล่บุรีรัมย์เลยเนี่ยโดยไม่รู้ว่าวันที่ 7 ตัวเองมาจากไหนนี่มัน
เข้าใจเข้าใจครับท่าน เข้าใจครับท่าน เข้าใจแต่
จำไม่ได้จริงอ่ะ
จริงครับด้วยความสัตย์จริง
เรื่องของการเลือกตั้งสวนะครับคงชัดเจนนะฮะว่าตอนนี้มีการฮั้วเกิดขึ้นจริงพรรคการเมืองต่างๆนะครับก็มีการนำคนลงสมัครมีตั้งแต่วินมอเตอร์ไซค์พ่อค้าขายของ นะครับคนขับรถแบ็คโฮ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับนอกจากการฮั้วแล้วกฎหมายและ ระเบียบ นะครับที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนสวสมชายแสวงการประธานวุฒิ สมาชิกซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการได้โพสต์ข้อความระบุว่าฟังเหตุผลของการแถลงของเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เดินหน้าเลือกตั้งสวใน3อำเภอใน3ข้อระดับอำเภอ นะครับนึกว่าหูเฟื่อนนะครับหรือนักข่าวเขียนผิด จากการตรวจสอบทุกทางแล้ว บอกทุกทางตรงกันว่าเหลือเชื่อที่เลขานะครับกกต.ตีความเช่นนั้นว่า เหตุผล3ข้อ3มาตรา132ของรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยได้มาซึ่งสวฉบับนี้จะส่งผลให้ ความเห็นชอบจากศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระนะครับที่เกี่ยวข้องดูแล้วว่ามีประเด็นในการขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่จะหมายความว่ากฎหมายนี้ผ่านการ รับรองมาตรา132มาแล้วระดับหนึ่ง นะครับส่วนข้อเท็จจริงที่แตกต่างจากความเข้าใจที่ได้มีการแถลงฮะ1พรบ ตามรัฐธรรมนูญทั้ง10ฉบับมิได้ส่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับพิจารณาทั้ง10ฉบับ หากส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญหรือมีผู้ร้องเท่านั้น แต่จะส่งแต่ละฉบับเกี่ยวข้องให้กับองค์กรนั้นๆ เท่านั้นนะครับ ดังนี้ 1.1 พรบวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญส่งให้ศาล รัฐธรรมนูญพิจารณานะครับ 1.3 พรบนะฮะปปช.ส่งให้ปปช.พิจารณา 1.4 พรบกกต.ส่งให้กกต.พิจารณา 1.5 พรบ กรรมการสิทธิ์ส่งให้กรรมการสิทธิ์พิจารณา 1.6 พรบ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินส่งให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพิจารณานะครับ 1.8 นะฮะคณะกรรมการพรบพรรคการเมืองส่งให้กกต.พิจารณาพรบผู้ตรวจการแผ่นดินส่งให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณา 1.9 พรบ เลือกสสส่งให้กกต.ทำการพิจารณานะครับ 1.10 พรบเลือกสวส่งให้กกต.ทำการพิจารณาดังนั้นเลขาธิการที่มีการแถลงในข้อ3น่าจะเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน นะครับ 2. ส่วนที่อาจมีผู้กล่าวอ้างต่อไปว่าร่างพรบดังกล่าวเคยถูกยื่นตีความในศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วครั้งหนึ่ง ควรนับเป็นการผ่านศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 132 แล้วย่อมไม่เป็นความจริงเช่นกัน นะครับเพราะขณะนั้น เป็นเพียงการยื่นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยบางมาตราในบทบัญญัติเฉพาะกาลมาตรา 90 91 92 เท่านั้น ยังไม่เคยมีการยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพรบนี้ทั้งฉบับหรือวินิจฉัย 4 มาตรามาตรา 36 40 41 42 แต่ประการใด ซึ่งขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญ รับคำวินิจฉัยไว้ชัดไว้แล้วนะครับจึงควรพิจารณาในความมุ่งหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 130 ให้ชัดเจน ถูกต้องต่อไป เชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆเลยตอนนี้ก็ฮั้วโกง เกิดขึ้น นะของทั้งพรรคส้มพรรคแดงแล้วก็อีกหลายๆพรรค มีการฮั้วและมีการโกงกันแบบเปิดเผยนะครับแล้วก็มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์ มีคนขับแบ็คโฮนะฮะคนขับ รถต่างๆเนี่ยก็ไปลงสมัคร นะครับแล้วก็มีเจ้าของธุรกิจไปลงสมัครก็ให้ไปโหวตเจ้าของธุรกิจมีการแบ่งกลุ่มต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้มีการฮั้วกันเกิดขึ้นมีการประเมินกันนะครับ ว่าจะมีการจับฉลากรอบนี้เพราะคะแนนเท่ากันเนี่ยเป็นหมื่นคนเลยทีเดียว นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากนี้นะครับ เรื่องนอกจากเรื่องของการฮั้วแล้วเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีรายชื่อโผล่มา ว่าจะได้สวจากพรรคการเมืองเนี่ยอย่างน้อย142คนซึ่งก่อนหน้านั้นสวสมชายแสวงการเนี่ย ก็มีการแฉรายชื่อออกมานะครับทั้งแดงทั้งส้มนะที่จะได้รายชื่อและจะปั่น นะฮะ ให้ ญาติของทางฝั่งทักษิณเนี่ยขึ้นเป็นประธานวุฒิสภา แต่ ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับก็คือตอนนี้ ศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษา ชัดเจนแล้วนะครับว่าระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น ผิดรัฐธรรมนูญนั่นคือข้อที่1ข้อที่2เรื่องของพรป.นะครับที่กกต.อ้างว่าได้ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัยก่อนหน้านี้แล้ว นะฮะสวสมชายยืนยันว่าที่ให้วินิจฉัยเพียงเฉพาะบางมาตราไม่ใช่ทั้งฉบับ นะครับ และคราวนี้เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญได้รับไว้ทำการวินิจฉัยแล้ว ส่วนเลขากกต.เนี่ยที่ออกมายืนยันว่า ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้แล้วนั้นเป็นการเข้าใจผิด นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะยังยืนยันเหมือนเดิมนะ พูดในฐานะอะไร ในฐานะ ผู้ที่มีส่วนร่างรัฐธรรมนูญตัวแก้ไขภายหลังหลังจากที่มีการลงประชามติโดยใช้อำนาจตามมาตรา 44 ของพลเอกประยุทธ์ในฐานะประธานคสช.ในสมัยนั้น นะครับ แก้ไข รัฐธรรมนูญ ทั้งหมด 128 มาตรารวมทั้งมาตรานี้ด้วย นะครับตอนแรกก็ให้มีการเลือกตั้ง นะทั้งหมด 50 คนมาจากกลุ่มอาชีพ แล้วก็ที่เหลืออีก 200 คนมาจากการคัดสรร แต่รอบนี้ มา 200 คนจากกลุ่มอาชีพแต่ไอ้200 คนกลุ่มอาชีพเนี่ยระเบียบก็ขัด เพราะเจตนารมณ์ของผู้ร่างคือ สายอาชีพกอไก่ต้องเลือกกอไก่สายอาชีพขอไข่ต้องเลือกขอไข่ นะครับแต่ถ้ามีการฮั้วกันผิดต่อรัฐธรรมนูญทันที ตอนนี้ทั้งสองประเด็นนะครับ ทางกลุ่ม สวเก่า นะฮะและ นักกฎหมายต่างๆไปยื่นเรื่องของการขัดต่อรัฐธรรมนูญทั้งระเบียบซึ่งศาลปกครองตัดสินแล้วนะครับว่าผิด ตอนนี้รอศาลปกครองสูงสุดซึ่งกกต.กำลังสู้อยู่ นะครับส่วนเรื่องของ ผิดรัฐธรรมนูญ กกต.ก็รับไว้เป็นที่เรียบร้อยหุ้นส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ยผิดรัฐธรรมนูญ และหนีไม่พ้น คนที่จะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่ง และทางอาญานะครับหนีไม่พ้นคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรา มีสิ่งที่ใครไม่มี ที่สั่งที่สมนานปี ที่ส่งต่อมาถึงเรา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาว
เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอยเป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
เรา ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนา ด้วยสิ่งเคารพบูชา ชาติศาสนาสถาบัน
รักครอบครัวดูแลใกล้ชิด เอื้อเฟื้อเจือจานญาติมิตร เราฝากความรักให้กัน
พวงมาลัยในมือของยายลูกหลานต้องเอามาไหว้ มากราบมากอดขอพร
น้ำอบไทยในคันใบน้ อย ลอยมะลิดอกไม้กลิ่นหอมชื่นใจ
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย
เรา รู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ที่ใครก็รักเมืองไทย เขาอยากจะมาหาเรา
เรา ได้อยู่อาศัยได้กิน ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน สำหรับทุกๆเรื่องราว เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย
ตั้งแต่ วานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย